บัดนี้วันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ หกสิบแปด ข้าพเจ้าใน Banthot Chomsawan ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamano dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. บทที่ สาม บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่ สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
บทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถา นาทิเมสรณังยังพุทโธเมสรณังรังเอเตนะสัจวะเจนะโสติเมโหตุสัพพทานาทิเมสรณังยังธัมโมเมสรณังรังเอเตนะสัจวะเจนะโสติเมโหตุสัพพทานาทิเมสรณังยังสังโฆเมสรณังรังเอเตนะสัจวะเจนะโสติเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ดบทสวดเตรัตนปนามคาถา พุทธังนาเมรัตนพุทธสเรราจิตตังธัมมังนาเมรัตนพุทธวิสุทธิสารังสังฆังนาเมรัตนพุทธสุสีลทิฏฐิเอตังนาเมเตรัตนังรัตนเทียวหังสัมมาสโมสริตาวัตถุวิเศษภูตังอัญโยญาณยุตตคุณโยกวสัพพวัตตังอสมิตยมิปิตเทวายธาติทันเท เอกังวินาตติตเรสมะสัมภเวนะโลเกกถาจิจจิเรนจปาตุภูตังคัมภีรยานวิสยังอติทุรสทังวินยูหิปันทิตชเนหิวิชัญญโรปังโลกามิเกหิจิกทันจุปลพนิยังเกสันจิสุทุวิธิตังคุณากายตายะนาเมหิเอวชนะตายสุวิสุตัมปีสมุปสตังมนาสิสุทธปสาทฐานังปุญญาธิกานามาสมุตตามาปุณณภูมังทุกขปมุจจนมุขาสรนังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชนยังนิพพานาสจิกิริยายุปนิสยทังสัมมากิเลสมละโสธนสิทธิยาจาสาธุหิอัฏฐสะ กุสเลหุปเสวนิยังปาเนหิจปิสรนังคมนิยเมวะ ตัสมาหิตังเตรัตนังสรนังคตามหรตินิวังคณเนโสนมัสสมานาปูเจมะจาปิสัสตังสุปสนจิตตาตถานุปาริจริยาสทารตาจาปุญเยนะตถาสุกเตนะสุขีภเวโมเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหตุโยเจธาธรรมวินยามหิวิปมานะภูโตโลกตราภิสมโยนิยโตสุโภชังตัสโสปนิสยจยายะอายัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิโตสุปสาทการโร บทที่แปด นมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหะมลาปกโทสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมาราสาปสาวินิโมจยันโตปาเปสิเคบังชนะตังวินยังพุทธังวรันตังศิรสานมามิโลกัสนาทัญจวินายกันจาตันเตชะสะเตเจยสิทธิโหตุสัพพันตรยาจาวินาสเมนโต ธัมโมทะเจโยวิยตัสสะโททัสเสสีโลกัสสวิสุทธิมะขังนิยานิโกธรรมทรสาธาริสัทธวโหสันติกโรสุจินโน ธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหะปะทาลังวสันตราหังตันเตชะสะเตเจยสิทธิโหตุสัพพันตรยาจาวินาสเมนโตสัทธัมมเสนาสุขตานุโคยโลกัสสะปะปุปะกิเลสเจตาสันโตสยังสันตินิโยจโกจาสวากขาตธัมมังวินิตังกโรเตสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมสีลทิฏฐิงตันเตชะสะเตเจยสิทธิโหตุสัพพันตรยาจาวินาสเมนโต บทที่เก้าบทสวดนโมกระอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสีโนนะโมอุตตมธรรมัสสะสวากขาตเสวะเตนิทานะโมมหาสังฆสะปิวิสุทธาสีลิริ วิสุทธาสีลทิฏฐิโนนะโมมัตยรัทสรัตนตยสะสุกังนะโมโอมกติตัสสะตัสสะวัตุตยสปินะโมการปภาเวนะวิกาจันตุปทวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมการสเตเชนะวิติมิโหมิเตชวา บทที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุหรติกปิลวัฏสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเหนะสัทธิงปัญญมเตหิภิกขุสเตหิสเพวรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนเตภควันตังทัสนายภิกขุสังหัญจะ อาตโคจตุนังสุทาวสกายิกานังเทวนังเอตระโหสิอยังโคภควสเกสุวิหรติกบิลวัฏสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเหนะสติงปัญญมติหิกุสเวหิสเพเหวรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังหัญญายันโดมายยัมปิเยนะภควาเตโนปสังกมยมะปสังกมิตวะภควโตสันติเกปเจกคาถาภสยมาติ ยาดโคตาเทวตาสยธาปีมนามาภลวาปุริโสสัมมินจิตังวาพหังปสารยปสาริตังวาพหังสัมมินชัยยะเอวะเมวะสุทาเวเสสุเรเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังโสอาดโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังหัทังโสเอกมันตังทิตาโคเอกเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอภาสีมหาสมโยปนัสมิงเทวกยสมคตาอาคตมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตายวะอปราชิตสังขันติ อระโคอภราเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอาภาสีตัตระภิกขโสมรหังโสจิตังอัตโนโอโชกมกังโสสารเทวเนตานิกเหตวาอินเรเยรกันติปันติตาติ อาระโคอภราเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอาภาสีเจตวะกิลังเจตวะปริคังเอนากิลังโอหะจามเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนากาติอาตโคพระเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอาภาสีเยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคเมสันติอปายะภูมิงปหายามโนสังเทหังเทวกยังปริเปรสันติเตอาตโคภควาภิกขุมันเตสีเยภุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุโสเทวตาสันนิปิตาภวส เทวตาสันนิปติตาโหติตคทาคตังทัสนายเปโกสังหัญญาเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยทาปิไมหังเอตระหิ เยปิเตภิกขเวภวิสันเตอนาคตตมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมเยวะเทวตาสันนิปติตาภเวสันเตสยทาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิกิตเยสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิ เทสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุนาทัสสาทุกังมนาสิกโรธาภสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงเอตถโวจา ภควาเอตถโวจาสีโลกามโนกัสสามิยถาภุมาทัสสีตาเยสีตากิริกปรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัลลีนาโลมหังสาภิสมุโนโอทตามนัสสาสุทาวิปัสสนมนาวิลาพิโยปัญจสเตยตวาวเนกปริวัฏเวตปโตมันเยสัทธาสวเกสัสเนระเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะตปมะกรุงสุตวะพุทธศาสนังเตสัมปตระโหยานังอมโนสานาทัสนัง อาเปเกสตมตะคุงสหทังอสาทัสริงสตังเอเกสหสนังอมโนสานมาทสุงอาเปเกนัตมตะคุงทิสาสปปะพุตาหุงตันจะสพังอภิญญายาวกิตวานาจักขุมาตโตมันติสัทธาสวเกสสเนระเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตเยสามิกิตหิอนุปปโส สัตตาสหสาวยัคฆาภูมากบรวัฏวายที่มันโตจติมันโตวนะมันโตยสสีโนโมธมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังชะสหสาเหมาวตายคานานาตวันนิโนทิมันโตจุติมันโตวนะมันโตยสสีโนโมธมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง สาตกิราติสหสายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนะมันโตยสสีโนโมธมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง อิเจเตโสระสหสหสายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนะมันโตยสสีโนโมธมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังเวสามิตาปัญจสตายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนะมันโตยสสีโนโมธมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง เวสามิตาปัญจสตายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสสีโนโมธามนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังกุมพิโรราชาเกโกเวปุลสานิเวสนังพิโยนังสตาสหสังยคานังปเยรุปาสติกุมพิโรราชาเกโกโสภคสมิติวนังปุริมันจติสังราชารัตรัโทปัสสาสติขันธรปนังอธิปติระหาราชายสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวอินทานามามาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสสีโนโมธมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังทักขินันจติสังราชาวิรุณโหปตตัปสาสติกุมารนังอธิปติมหาราชายสสิโส พุทธปิตาสะภะโวอินานามาภะพลายที่มันโตจุติมันโตวนะอันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสวิติงวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโคภสาสาตินาคนังอธิปติมหาราชายสสิโสพุทธปิตาสะภะโวอินานามามาพลายที่มันโตจุติมันโตวนะอันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสวิติงวนังอุตรัญจติสังราชากุวิโรตปสาสาติยคนังอธิปติมหาราชายสสิโส พุทธปิตาสะภะโวอินานามามาพลายที่มันโตจุติมันโตวนะมันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสวิติงวนังปุริมาติสังนัตระโททกิเนระวิโรนาโกปัจฉิเมระวิโรภโกกุวิโรตรังยิสังจัตตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาชัตถันลามนังอาทังโสวะเนกปริวัฏเวเตสังมายามิโนทัสสะอคุอัญจานิกาสทามายากุเทนโทเวเทนโทภิภูจพิโตโตสหจันทโนกามเสโทจากิโนคันโทนิคันโทจาปนาโทโอปมัญโยจาเทวสุโตจมัตลิจิตตเสโนจะคันโพนโรราชาชโนสะโพอาโคปัญจสิโคเจวัติมภโรสรีวาชาสาเอเตจัญเยจราชาโนคันภาสหราชพิโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงนังอาทาคุณภาสนาคาเวสาลสหตจักกมลสตราอาโคปยคาสหายาติภิยามุนาตตาราธาจะอาโคนาคายสสิโนเอราวันโนมหานาโคสวะคสมิติงนังเยนะคาราเชสหสารันติทิพปักทิชะทิพาทิ ทิพาทิชาปกิวิโสดาจักคู่เวหายสะเตวนามาจปตาจิตราสุปนาอิติเตสนมังอภิยันตทานาคาราชานามาสีสุปนโตเขมมกาสีพุทโธสนหหิวจหิอุปหายันตานาคาสุปนาสารนมกังสุพุทธัง ชิตาปจิระหเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวสวเสติที่มันโตเยสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวคสาเวปจิติสุจิติจาปหารโทนโมจิสหสตัญจผลิปุตตนังสพเพเวโรจนมกาสันในหิตวังพลิงเสนังราหุพัทโมภะขมงสมโยธานิปทันเตภิกขุนังสมิติวนัง อาโปจาเทวะปัทวีจาเตโชวโยตถาคมุงวารุณาวรุณเทวาโสโมจายสัสสะสหเมตตากรุณากายกาอาคุเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสถากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนะอันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนังเวนตุจาเทวาสหลีจาอสมะจาทเวชมา เวทุจาเทวาสาลีจาอาสมาจตุเวยมาจานะสุปริสาเทวาจันทมคุปรกีตาสุริยสุปริสาเทวาสุริยมคุปรกีตานาคตานิปรกิตวะอาคูบันทลวาหากาวสุนังวโสเสโทสโกปะคาปรินทโททัสเสเตทัสถากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนะมันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสวิติงวนังอาทาคุสาผู้เทวาชลามกิสิขาริวะอริทกาจาโรชาจาอุมาปภานิภาสิโนวารุณาสหธรรมจาอจุตาจาเนชกาสุริยรุจิระอโคอโควสเนวเนสิโนทัสเสเตทัสถากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนะอันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามโนสามโนสุตมากิตาปทุสิกาอาโกอาโกมโนปทุสิกาอะทาคุหรโยเรวายเยจโลหิตาวาสิโนปราคามหาปราคาอาโคเทวายสสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาอุนโตยสสิโนโมธรรมนาภิกขมุงภิกโขนังสมิติวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาโคเวคานาสสหโอทาตาไคหะปาโมกะอาโคเทวาวิจักขณาสัตตมัทหารคชามิสกาเจยสสิโนธนยังอากาปาชุโนโยทิสาภิวสติทัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนาอุนโตยสสิโนโมธรรมนาภิกขมุงภิกโขนังสมิติวนังเคมิยาตุสิตายามกตกาเจยสสิโนสัมพิตกาลมาเสธาโสตินามาจอาสวานิมรติโนอาโคอาทาโคปรณิมิตา ทัสเสเตทัสถากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนาอุนโตยสสิโนโมธรรมนาภิกขมุงภิกโขนังสมิติวนัง สัทเทเตเทวนิกยาสเพนานาตวันนิโนนามันวเยนะอาคันชุงเยจันเยสถิสาสหปวุฒาชติมาคีลังโอคตินามนาสวังทะเคโมคาตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรหมปรมัตโตจปุตายทิมโตสหสันนังกุมโรติโสจะโสภคสมิติงนังสหสพระมโลกนังมหาพระมาปิติตติอุปปันโนจุติมันโตปิสมะกายโยยสสิโสทัสเสทาอิสระอาคูปเจกวสวัตติโนเตสัญจมัจโตอาคาหริโตปริวาริโตเตจะสพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพระมเกมาราเสนาภิกามิปัสสะกันหาสามันหิยังเยทาคณาทาพันธาธาระเกนะปนมัตถุโวมาสมันตาปริวาเรธามโวมุจิทาโกจินังอิทิตถามหาเสโนกันหาเสนอเปสเยปานินาตละมหาจาสรังกันวานาเพระวังยะถาวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชโกตถาโสปัจจุราวเตสังกุโทสยังวเส ตัญจะสะพังอภิญญายาวกิตวานาจักขุมาตโตมณีสัทธาสาวเกสสเนระเตมาราเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวีตระเคหิปะกะมุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตาสังขมาพยาติตายสสิโนโมทันติสาภูเตสาวกาเตชเนสุตาติ บทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตัง เสวนาจะพาลนังปันธิตานันจะเสวนาปุชาจะผู้เจนียนังเอตมังคลมุตตมังปเทโรภเทสวะโสจะภูเพจักตปุญญาตาตาสัมมาปณิทิจาเอตมังคลมุตตมังพาหุสจันจะสิปัญจวินัยโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาเจยวาจาเอตมังคลมุตตมังมตาปิโตอุปทานังพุทธาราสสังฆโหอนากุลกัมมันตาเอตมังคลมุตตมังฐานะจะธรรมจาริยาจายตกานังสังฆโหนวจานิกามานิเอตมังคลมุตตมังอรติวรติปปามัชชปนาจะสัญญโมอปมาโทจระเมสุเอตมังคลมุตตมัง คารโวจานิวาโตจะสันตุทิจักตัญโยตากาเลนะธรรมสวนังเอตมังคลมุตตมังขันติจะโสวจะสัตตาสมนาจะทัสนังกาเลนะธรรมสากจาเอตมังคลมุตตมัง ตโปจารามจาริยัญจะอริยสัจจนาทัสสนังนิพพานัสสจิกิริยาจะเอตัมมังกโลตมังพุทธสโลกธาเมหิเจตังยสนะกัมปติอโศกังวริชังเขมังเอตัมมังกโลตมังเอตาทิสานิกตวานาสัพพธรรมปราจิตาสัพพะโสทิงขจันติตันเตสมังคลมุตตมันติ บทที่สิบสองบทสวดรัตนปริตยังกินจีวิตังอิทาวาหุรังวาสเกสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอธิตคาคเตนะธัมปีพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสวัติโหโตขยังเวรคังอามาตังปณิตังยทัสกสกยมุนีสัมมาหิโตนาเตนะธัมเมนะสมติกิจิธัมปีธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสวัติโหโต ยัมพุทธเสโทปริวานเยสุจิงสมาธิมานันตาริกัญญมาโหสมาธินาเตนะสโมนวิชติธัมปีธัมเมรัตนังปเนตังเอเตนะสเจนะสวัติโหตุเยปุคละอัฏฐสตังวสัทธาจตาริเอตานิโยคานิโหนติเตทักขินยสุขตัสสะสาวกะเอเตสุทินานิมภลานิอิดัมภิสังเกรัตนังอเนตังเอเตนะสเจนะสวัติโหตุเยสุปโยตามานัสสะทันเหนานิกามิโนโกตมัสสะสนามิ เตปฏิปตามตังวิคหาลธามุทานิพุติงพุจมานาเทมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสวัติโหโตขีนังปุรานังนาวังนาทิสัมภวังวิรัตตจิตายติเกภวสมิงเตขีนาพิชาอาวิเดนิชันธานิปันติทิรายทายัมปติโพอิทัมปิสังเฮรัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสวัติโหโต บทที่สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรรค อัตตาเวชิตังสยโยยจยังอิตราปชาอัตทันทสะโปสัสสานิจังสัญญตจาริโนเนวะเทโวนะกันทโพนะมาโรสหพรหมนาชิตังอปชิตังกายราตถารุปสาชันตุโน บทที่สิบสี่บทสวดเกสปุตตสูตรภาสิตามิทังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาราตาสัมมาสัมพุทเทนะเอธาตุมเหมาอมนุสเวนะมาปรมะปรายมะอิติกิรายมาปิตากสัมปทาเนนะมาตกเหโตมานายคเหนะมาอาการปริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานคันติยามาภพโรปตายมาสมโนโนกโร ยะถาตุเมเหอัตนาวจนยถาอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาสาวจาอิเมธัมมาวิญโยครหิตาอิเมธัมมาสมตาสมาธินะอหิตายะทุขายสังวัติติอาถาตุเมเหปะ ชะเฮยาถายะถาตุมเหอัตนาวจนยาถาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวิญโยปัสสทาอิเมธัมมาสมตาสมาธินะหิตายะสุขายสังวัตติอาถาตุเมเหอุปสัมปชาวิหารยธาติ บทที่สิบห้าบทสวดอุปเนยสูตรอุปนิยติชีวิตมปมายุงชโรปนิตัสสนสันติตานาเอตังพยังมะระเนเปขมาโนปุญญานิกยิราธาสุขาวหานิ อุปนิยติชีวิตมปมายังชรูปนิตัสสนสันติตานาเอตังพยังมะระเนเปขมาโนโลกามิสังปัจจเหสันติเปโค โยธากายเยนะสังยโมวจยะอุระเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายโหติยังชีวมโนปกโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธรรมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคจติธรรมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญยปัสสติอาถานิพิทติทุกเขเอสามโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญยปัสสติอาถานิพินติทุกเขเอสามโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญยปัสสติอาถานิพินติทุกเขเอสามโควิสุทธิยา บทที่สิบหกบทสวดอปันนกะชาดก อปันนกถานาเมเกทุติยังอโหตากิกาเอตทัญญยเมธาวิงเมธาวีตังคันไหยอปันนกังพาหุงเวสนานังยติปปตานิวนานิจาอารามรุคเตติยเนมนุสาวิยตาชีตาเนตังโคสรนังเฮมังเนตังสรณโมตามังเนตังสรณมะกมัสสะรุขะปมุจจติโยจะพุทธันจะธัมมันจะสังขันจะสรนังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสมปัญญยปัสสติทุกขังทุกขสมุปารังทุกขสัจติกมังอริยันจะอาทังกิขังโลคุปสมคามินังเอตังโคสรนังเขมังเอตังสรณโมตามังเอตังสรณมะกมัสสะรุขะปมุจจติ บทที่สิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรัตตคาถาอตีตังนานวคมัยยนะปฏิกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะธาติตัมปะหินันตังอปตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอลาไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปนันจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามะนุปโรหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้โปร่งโปร่งเถิดอาเชวกิจมาตปังโกชัญญมรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังขรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมตันทิตังตังเวพเทกรโตติสันโตอจิกเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปดบทสวดพิณหปัจเจเวคขณปาฐะชราธโมเมชรังอนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมเหพยาธิงอนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมโมเหมรณังอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาโภวินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมสโกมิกัมมทายโรกัมมโยนิกัมมปันธุกัมมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปะปะกังวาตัสสะทายโทภวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอามเหหิอภินหังปัจเจเวขิตาพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด บทที่สิบเก้าบทสวดเทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปตาจนิทุกขาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปีปานิโนเอตาวทาจามเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาฐานังทัตโตสัทธายาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตากตาสัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพโส บทที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานะคาถาหันธรรมยังปฏิทานะคาถาโยพนามาเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปกเรพุทธิกเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุโปชิตาโสทิงกโรนเตทาวิหารมันทะเลเทราจมชานาวกาจภิกขโสรามิกาธานาปฏิปัสสกาคามาเจเดสานิคมาเจอิสราสัปปานพุทธสุขิตาภวันตุเต ชาลาภุเยปิจา ชาลาภูชาเยปิจานาสัมภวะสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเพปิทุกสะกโรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมทราจปุคลาสังโฆโหตุสมัคควะอัทายจาหิตายจาอัมเหรกตุสัทธโมสเพปิธรรมจาริโนวุติงสัมปะปุณยมะธัมเมอริยปเวทิเต บทที่ยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพปฏิทานคาถา ท่านธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามาเส ปุญญาสีธานิกตาสายานัญญานิกตานิเมเตสัญจะภกิโนโหนตุสัตตานันตปมานกาเยปิยากุณวันตาจะไม่หังมตาปิตาทโยยิทธาเมจะยิทธาวาอัญเยมัชตเวริโนอัตตาสัตตาติทันติโลกัสมิงเตภุมาจตุโยนิกาปัญเจกจตุโอการสังสรันตภวะภเวยาตั้งเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงมายาทินานะปุญญานังอมุโนอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสตตาสทาโหนตุอเวราสุขชีวิโนเคมปทันจะปะปนตุเตสาสาจิตตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ ก็สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ